เราจะมาทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของ เครือข่าย TrueMove H กันนะครับ อันนี้นี่เป็นแพ็กเกจ Max Speed นะ เดี๋ยวผมจะทดลองกับ 2 แอปนี้นะ Fast กับ Speed Test by Ookla นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ Fast ก่อนนะ ปึ๊ก Max Speed นะ ดูว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ อันนี้พื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ แถวอำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับ ปึ๊บ Show more setting ดาวน์โหลดอยู่ที่ 37 เมกะบิต per sec นะครับ มาดูที่ค่าอัปโหลดกันนะว่าจะได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมแอปนี้ผมจะทดสอบประมาณ 3 ครั้งเนาะ อันนี้ครั้งแรก 37 เนี่ยก็คือถ้าทำหลักแล้วก็มันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ ดู YouTube นี่ลื่นๆเลยแหละ เพราะปกติถ้าเราดู YouTube ก็ถ้า YouTube เอาแค่ในมือถือเนาะ YouTube 4K เนี่ยก็แค่เขาต้องการประมาณ 25 ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เสถียรอยู่นะ ปึ๊บ เมื่อกี้ 37 นะครับ 32 ไม่เยอะ วิ่งอยู่ประมาณนี้ มันพอแล้วฮะ คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานหนักแบบอัปโหลดไฟล์หรือว่าดาวน์โหลดไฟล์แบบหนักๆนี่ก็เอาอยู่เนาะ 32 เมกะบิต per sec นี่เหลือๆแล้ว 4K เนี่ยเราดู YouTube 4K นี่ได้ Netflix สบาย เหมือนที่ผมกล่าวไปก็คือ 25 เมกะบิต per sec มันเพียงพอสำหรับ 4K แล้ว จริงๆ Full HD อย่างเงี้ย Full HD หรือว่า 2K อย่างเงี้ย มันก็ต้องการประมาณ 10 เมกอะอยู่ โอ้โห ทดสอบครั้งที่ 3 นะครับ ค่อนข้างสวิงขึ้นนะ 47 อันนี้เหลือๆเลย เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไปทดสอบ กับแอป Speed Test ของ Ookla นะครับ อัปโหลดเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ก็แค่คืออัปโหลดมันก็แค่แบบเวลาเราอัปโหลดรูป อัปโหลดวิดีโออะไรประมาณนั้นนะ อาจจะมีเวลานิดนึง แต่ว่าเราก็ปกติเราก็รอกันได้ครับ เราก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่เข้าลงบนโซเชียลหรือบนอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่เนาะ โอเค เรามาดูอีกแอปหนึ่ง Speed Test นะฮะ ปึ๊บ เช่นกันนะครับ ทดสอบ 3 ครั้ง ปึ๊บ เดี๋ยวให้มันหาเซิร์ฟเวอร์ โอเค อันนี้ผมทดสอบผ่าน มือถือ Tecno Pova 5G นะครับ อันนี้รองรับ 5G นะ เดี๋ยวให้ดู ฟึบ ขึ้น 5G แต่พอเป็นแอป Speed Test นะครับ speed สูงอยู่นะ วิ่งไปที่160กว่า ปึ๊บ 166 เมกะบิต per sec เหลือมากนะ สัญญาณค่อนข้างแรงนะ ใครที่มีแพ็กเกจ 5G นี่คือ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลแน่นอน อันนี้ก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ 166 อัปโหลด 44 นะครับ เมื่อกี้ 166 นะ ดูสิ ขึ้น โอ้โห 200 แรงนะ แรงมาก มาดูค่าอัปโหลดกัน อัปโหลด โอ้นี่เหลือโอ้โหเหลือๆเลยแหละ อันนี้อัปโหลดภาพไม่น่าจะแบบแป๊บเดียว นอกจากนั้นก็คือการรันระบบแอปที่มันช้า อีกครั้งหนึ่งครับ บึก แรงไม่แผ่ว อันนี้คือผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่า 2 แอปนี้เขาวัดค่าจากอะไรเนาะ เพราะ 2 แอปนี้ผมพยายาม test แล้วก็คือมันจะเป็นค่าประมาณนั้นนะ ปึ๊บ